มื้อวานได้ยินข่าวว่ากรุงเทพแผ่นดินไหวโอ้ยใจคอบ่ค่อยดีเลยจ้ะพี่ๆจ้ะฝนนี่เข้าใจหัวอกของคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสาวหน้ามนต์คนมุกดาหารอีกแล้วจ้าบ่แม่นอีหยังดอกจ้ะพี่ๆจ้าตอนที่ฝนย้ายไปอยู่ญี่ปุ่นปีแรกๆก็เจอแบบนี้ก็บ่เคยพ้อเรื่องแบบนี้จักเทื่อนะปู้จักว่าหยังย่างกลับไปกลับมาคือพี่บ้านี่ล่ะไปแรกๆมันก็ยังปรับตัวบ่ได้อะเนาะกับภัยพิบัติจังซี่ตอนอยู่ญี่ปุ่นแฮ่งคักกว่านี้จ้ะเดี๋ยวก็แผ่นดินไหวแน่เดี๋ยวก็ไต้ฝุ่นจักหน่อยเพิ่นว่าสึนามิอู้ยแต่ละมื้อแต่ละเดย์ข่อยนี่นอนแบบหลอนๆมื้อนี้ก็สิไปขายกาแฟซอยแม่คือเก่านั่นน่ะจ้าพี่ๆจ้าเบิ้ลมอเตอร์ไซค์
จ๋า จ้า อา นี่ละ ข่อยนะ แหม จัก มือ จ๋า
Honda Wave ไปนี่นะแม่ข่อยนี่ก็บิดแสนแปดอันนี้เมื่อกี้พ่อใหญ่ดำๆที่เราใส่เสื้อแดงๆนั่นแล้วเป็นพ่อฝนเองเด้อจ้าก็เลยถามว่าพ่อจะเอาไม้มาเฮ็ดอีหยังนี่เฮ็ดบันไดเพิ่นบ่แม่นอีหยังดอกมื้อก่อนเพิ่นเห็นฝนปีนมัดบักม่วงกงโจะกงจงอยู่นะสูงๆมันเพิ่นมัดบ่ได้เด้อบาดนี้พี่ๆจ้าอยู่เฮือนบ่มีบันไดเนาะเพิ่นก็เลยเฮ็ดให้ใหม่แต่ว่าระหว่างทางที่สิไปฮอดร้านข้อยก็แวะซื้อข้าวหลามก่อนถ้าได้ขายของค่อยใช้เงินก่อนแล้วอย่ามาถามหากำลงกำไรแต่ละมื้อแต่ละเดนะกินคักกินแน่กินเบิดมื้อมาอยู่บ้านทันละฮอดเดือนน้ำหนักข้อยขึ้นสิบโลแล้วจ้าไปให้สุดแล้วหยุดที่ร้อยโลเนาะเพราะว่าของกินบ้านเราน่ะมันแซ่บได้พี่ๆแล้วตอนที่แผ่นดินไหวนะฝนก็เบิ่งพี่หนุ่มกรรชัยอยู่เด้ฮักกันตกอยู่ในสถานการณ์แผ่นดินไหวเขาเจ้าก็ปกป้องเป็นห่วงกันเด้ถ้าไผที่เบิ่งรายการโหนกระแสก็สิฮู้เนาะว่าฝนหมายถึงอีหยังอะนะวุ้ยอิจฉาเขาเจ้าแม่นอีหยังดอกตอนที่ฝนอยู่กับสามีอยู่ญี่ปุ่นเนาะแผ่นดินไหวมันก็สิมีสัญญาณเตือนดังๆอะนะหาลางเทื่อฝนก็หลับลึกมันบ่ได้ยินเสียงสัญญาณเตือนอะนะพี่ๆภาพมาที่สามีฝนแนวได้เอาตีนง่ายแม่ตื่นแม่ตื่นแม่แผ่นดินไหวลุกขึ้นมาว่าข้อยก็คิดว่าเลาสิโอบกอดข้อยไว้เพื่อให้รอดพ้นจากภัยอันตรายบัดแล้วเอาตีนง่ายข้อยลุก
เด้ จ้า ว่า อันนะ ไม่ <laughs> มือ ไป พี่ คน เจ้าดิ ปัญหา พี่ สั่น
<laughs> ขึ้นไปขึ้นมาก็อยากหัวเจ้าของอุ้ยวาสนาเสียงเมียงอะไรยังวะเอ้าก็สร้างหัวมันต่อเรื่องนั้นอย่าไปเว้าถึงแม่ข่อยใส่ข่อยไปเซเว่นอีกแล้วไปซื้อนมถามว่าเงินทอนที่เหลือเฮ็ดอีหยังนั่นติอู้ก็ซื้อขนมปังไปกินแล้วเนาะไปสิปล่อยให้มันลอยนวลว่าฝนก็มัวแต่ย่างรอเฮ็ดหันเฮ็ดนี่แม่ฝนก็โทรนำได้นมเพิ่งปานใดสิได้เพิ่งปานใดสิได้อยู่นั่นเวลาเราใส่ฝนไปเซเว่นยามใดก็ปานปล่อยลงทงบ่แม่นหยังดอกฝนไปย่างเลาะตากแอร์พี่ๆมันฮ้อนคักฮ้อนแน่ฮ้อนอีดีอีหลออันใดมันฮ้อนกว่ากันซุหมู่เจ้าว่าแต่ละมื้อแต่ละเดชีวิตอีหวึงหัวจะปวดยังว่ายังมีพี่ๆหลายท่านเด้อจ้าเพิ่นถามฝนเข้ามาว่าน้องฝนไม่กลับไปญี่ปุ่นแล้วเหรอว่ากลับนั่นแหล้วพี่ๆสิบ่กลับได้จังใดสามีรอฝนอยู่แล้วก็บ่ต้องเป็นห่วงเรื่องความสัมพันธ์เด้อยังรักกันดีโทรหากันทุกวันจ้าแม่นอีหยังดอกที่เว้าจังซี่มีพี่ๆหลายท่านเพิ่นถามเข้ามาฝนก็ย้านเพิ่นเป็นห่วงอะนะจ้ากว่าสิขับมอเตอร์ไซค์ฮอดบ้านก็ค่ำพอดีเด้อจ้าพี่ๆจ้ามาฮอดบ้านปุ๊บฝนก็ซ้อมเลยพอฝนเฮ็ดบันไดให้แล้วมัดบักม่วงก่อนบาดที่บ่แม่นอีหยังดอกมื้ออื่นข้อยก็สิได้จัดเต็มตั้งแต่เช้าเด้เนาะพี่บางท่านก็บอกว่าอุ้ยน้องฝนอยู่บ้านเฮามีแนวเฮ็ดนั่นโน่นนี่เป็นตะม่วนเนาะเว้าแล้วก็เว้าเด้อจ้าพี่ๆจ้าเรื่องม่วนมันก็ม่วนอยู่เมื่อยก็เมื่อยคือกันบ่ธรรมดาฮ้อนแดดอีกต่างหากซุมื้อเจ้าเคยเห็นบ่เด็กน้อยเพิ่นได้ของเล่นใหม่ได้บันไดย่างแยงไปแยงมาอยู่ระหว่างนี้แม่ฝนเขาเพิ่นก็บอกให้ฝนไปเก็บผักให้เพิ่นให้เพิ่นสิเฮ็ดอีหยังกินเนาะมื้อนี้จริงๆฝนก็อยากเฮ็ดให้เขาเจ้ากินอยู่แต่สิเฮ็ดยามใดเขาเจ้าก็บอกว่าเซาเถาะเซาเถาะนั่นแหมถึงกินอาหารจืดๆนี่มันก็เพื่อสุขภาพเด้เนาะพี่ๆจ้าเขาเจ้าคือบ่กินน้ำฝนเวลาฝนสิเฮ็ดอาหารยามใดเขาเจ้าว่าอู้เซาเช้าๆปานแล่นลงทงแต่ละมื้อแต่ละเดระหว่างที่ฝนกำลังเก็บผักอยู่ฝนก็ฮ้องไปถามแม่เนาะว่าแม่เจ้าสิเฮ็ดอีหยังสู่ข่อยกินมื้อนี้แกงผักหวานใส่เขียดน้อยว่าซั่นมันแม่นแนวอยู่บ่ฮือพี่ฝนก็เคยเห็นแต่เขาแกงใส่ไข่มดแดงใส่หมูใส่ไก่อีแม่เราคือเป็นจังซี่บาดทีนี้ฝนก็เลยถามแล้วมันแม่นแนวอยู่บ่อีแม่เจ้าคือสิมาแกงผักหวานใส่เขียดน้อยเราก็เลยตอบฝนว่าชีวิตคนเฮาบ่ต้องคิดอีหยังมากมายง่ายๆแกงใส่หยังมันก็ลงไปอยู่ในกระเพาะคือเก่าว่าซั่นอู้เลิศระหว่างที่แม่กำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ฝนก็ไปรื้อหาเสื้อผ้าเก่าๆฝนพี่ๆเอ้ยฝนมีตำนานคือหยังนี่เสื้อวิศวะแต่ว่าข่อยแวะตลอดทางแวะซื้อยาแม่ให้ไปเรียนก็เรียนบ่จบเข้าแต่ป่าบักม่วงแล่นแต่นำผู้บ่าว
เอ้า ถาม แต่ เวลา ฮ้อน แต่ และก็ กัน เนาะ อา จ้า จ๋า ทีนี้ พี่ เนาะ หาก ระวัง จริง พูด เออ แกง พี่ อือ น้อย ตัว คุ้ม
<laughs> เดี๋ยวเรื่องอดีตสิมาเล่าให้ฟังเป็นแต่หัวเป็นแต่หัวคือหยังนี่ขออนุญาตตัดภาพมาที่หมาฝนเด้อจ้ะพี่ๆจ๋ามันซื้อกาแฟมันกินขนมปิ๊บเป็นอาหาร
ตัว สรุป
ง่ายๆออกไปขายของได้กำไรมาซื้อขนมมาให้หมาประวัติวิศวะในตำนานเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังรับรองฉ่ำมากแม่ขอบคุณค่ะ